สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเรามาอยู่กับวันพีชในตอนที่ 1058 สปอยแรกกันแล้วนะครับบอกกันเลยว่าตอนนี้เนี่ยความพีคของมันคือการเปิดเผยค่าหัวนั่นเองนะครับผมก็จะมีค่าหัวของกลุ่มหมวกฟางและรวมไปถึงค่าหัวของกลุ่มคอสกิลด้วยนั่นเองนะครับรวมไปถึงตัวของชายตาเหี่ยวจุลคีนมีฮอกด้วยนะครับผมใครอยากรู้ว่าค่าหัวของมีฮอกเท่าไหร่เนี่ยนะครับเรามาฟังกันเลยดีกว่า เรื่องราวในตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็คือเปิดเผยค่าหัวอย่างเดียวเลยนะครับจากสปอยแรกที่มาในโซนแรกเนี่ยนะครับผมจะเป็นการเปิดเผยค่าหัวของกลุ่มหมวกฟางก่อนนะครับซึ่งเปิดเผยมาทั้งหมดเลยนะครับผมจะมีประกอบไปด้วยตัวของโซโล 1,101 ล้านเบลีนะครับตัวของจินเบ 1,100 ล้านนะครับผมโซโลแพงกว่าล้านหนึ่งนะครับจากนั้นเองเนี่ยซันจิอยู่ที่ 1,032 ล้านเบลีก็ถูกลงมาหน่อยนะครับแต่ก็อยู่ในระดับพันล้านหมดจากนั้นเองเนี่ยก็จะมีตัวของโรบิน 930 ล้านก็อยู่ในระดับเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีตัวของชอปเปอร์นะครับผมอยู่ที่ 1,000 นะครับ 1,000 แบบ 1,000นะไม่มีล้านข้างหลังกับเขาด้วยนะครับผมแบบพันเดียวพันเบรีครับก็สมแล้วที่เป็นชอปเปอร์นะครับผมตามสไตล์เลยนะครับค่าหัวกลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็ระดับเดียวกันหมดถึง 4 คนเลยนะครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็จะมีการเปิดเผยเรื่องราวของคอสกิลออกมาว่าจริงๆแล้วตัวของบากี้เนี่ยไม่ใช่ผู้นำที่แท้จริงของคอสกิลที่เป็นจักรพรรดิได้อะเพราะว่ากองทัพเรือมันเข้าใจผิดนะครับผมแล้วก็บากี้เองเนี่ยได้ติดหนี้มากมายมหาศาลกับใครบางคนเอาไว้นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ได้เปิดเผยฉายาของมีฮอกในอดีตให้กับเราได้รู้นะว่าก่อนที่มีฮอกเนี่ยจะได้ฉายานักดาบมือหนึ่งของโลกมาสมัยก่อนเนี่ยมีฮอกมีฉายาว่านักล่าทหารเรือนะครับแล้วก็เปิดเผยค่าหัวออกมานะครับผมค่าหัวของบากี้อยู่ที่ 3,189 ล้านเบรีนะครับจากนั้นค่าหัวของคอกโคไดอยู่ที่ 1,965 ล้านเบลีบากี้นี่สูงยิ่งกว่าตัวของลูฟี่อีกนะครับผมแต่ก็ยังสู้คนนี้ไม่ได้นะครับคนที่ทุกคนรอฟังจุลคีนมีฮอกนะครับผมนักดาบมือหนึ่งของโลกค่าหัวอยู่ที่ 3,590 ล้านเบลีครับเห็นค่าหัวออกมาแล้วเนี่ยก็คงจะรู้ได้ในทันทีเลยนะครับผมว่าตัวของมีฮอกเองเนี่ยฝีมือน่าจะอยู่ในระดับเดียวกับจักรพรรดิอย่างแน่นอนนะครับผมไม่อย่างนั้นนะครับก็คงไม่ค่าหัวสูงขนาดนี้หรอกนะครับที่ตอนแรกเนี่ยค่าหัวอาจจะไม่สูงขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้เปิดเผยออกมาเพราะว่าในระหว่างที่ตัวของมีฮอกเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยก็จะไม่ได้มีการนับค่าหัวนะครับผมค่าหัวก็เหมือนถูกยกเลิกออกไปอ่ะเพราะว่าเจ็ดเทพโจรสลัดก็คืออยู่ข้างเดียวกับกองทัพเรือถูกไหมก็เลยทำให้เราไม่ได้เห็นค่าหัวของมีฮอกนะครับผมจนตอนนี้เองเนี่ยระบบเจ็ดเทพได้ยกเลิกไปแล้วเราก็เลยได้เห็นค่าหัวของเขามาแล้วนะครับผมว่ามีฮอกเนี่ยควรจะมีค่าหัวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมก็เรียกได้ว่ามีฮอกเองอ่ะยังมีค่าหัวน้อยกว่าแชงครูสอยู่นะครับผมแต่ก็เข้าใจได้อ่ะเพราะแชงครูสมันเป็นจักรพรรดินะเนาะมีแบบกองเรือมีอะไรมีฮอกนี่คือตัวคนเดียวอ่ะตัวเดียวๆเลยอ่ะคนเดียว 1,590 ล้าน เยอะมากๆจริงๆนะครับแล้วในตอนจบเนี่ยนะครับผมก็จะตัดไปที่ฝั่งของกองทัพคณะปฏิวัติที่ได้รับโทรศัพท์จากซาโบมาว่านี่ฉันเองซาโบเป็นการยืนยันว่าซาโบยังอยู่นะครับผมและเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปรอติดตามชมกันได้ในสปอยฉบับเต็มเลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้กระผมลาแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ